ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Hi guys ค่ะ เสียงมันจะเบาๆหน่อยเพราะว่าเราอยู่ในรถไฟนะคะ เรากำลังเดินทางไปเฮลซิงกิกันค่ะ ใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าวันเนี้ย รถไฟ late ไป 20 นาที ซึ่งปกติที่ฟินแลนด์อะรถไฟไม่ late กันนะแก วันเนี้ยไม่รู้ something happen อะอ่ะ นั่นแหละ แล้วนี่นะคะดิฉันก็แบบเอาคอมมานะคะ แบบแอปทำงาน แอปนั่งทำงานในรถไฟเก๋ๆค่ะทุกคน เราไปซื้อกาแฟนะคะตอนเช้ากัน ตรงนี้เป็นรถไฟโซนเด็กนะคะ มีเครื่องเล่นด้วย เรากำลังจะไปโซนร้านอาหารค่ะ อ๋อโอเคโอเค คือชีมีบัตรที่แบบแสดงว่าชีเป็นแบบ Family ก็คือเป็นแบบว่ามีสามีเป็น เจ้าหน้าที่ขับรถไฟหนึ่งกลุ่มนะคะ
เราก็จะโชว์ไปเลย
ก็ proud to present ไปโชว์ทุกคนจริงๆ เก็บค่ะ เก็บเก็บเก็บเขารู้แล้วเขารู้แล้ว เราถึงที่เฮลซิงกิกันแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะไปทานข้าวเที่ยงนะคะ ที่ร้านราเมงนะคะ แล้วก็ไปกินท่าชาไข่มุกค่ะ นี่มันหัวลำโพงนี่นะแม่พิมพ์
ใช่แล้ว
สรุปเรามาหาดใหญ่หรือว่าเรามากรุงเทพหรือเรามาเฮลซิงกิคะเนี่ย
เขาอยู่ใกล้ทะเลอ่ะเขาก็เลย เราไปทางไหนรถมา ไม่งั้นเราก็นั่งรถรางยาก แต่พอเราเห็นแล้วเราก็เริ่มจำได้ว่า เขาทำเหมือน
โอเค ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ท่าเรือนะคะ ชื่อว่า Viking Line ซึ่งเรือจอดอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เรือออกประมาณ5โมงครึ่งแต่ว่าเราจะต้องไปเช็คอินก่อนประมาณก่อน 2 ชั่วโมงใช่ค่ะ
เช็คอินหลังจากครึ่งชั่วโมงก่อนที่เรือออกก็จะไม่ได้ขึ้นเรือ
ไม่ได้ขึ้นเรือใช่ไป
นะก็จะชิวๆไปแล้วก็ไปนั่งรอ
ด้านหน้าเราตอนนี้เป็น local market นะคะ ทางเดินผ่านไปที่ท่าเรือ ก็เป็นแบบขายเบอร์รี่ต่างๆ ขายผลไม้หน้าหนาว
ขายงานแกะสลักด้วยนะ
อ๋อ ใช่ แล้วก็ขายอาหารพื้นเมือง ใช่ เฮ้ย สัญลักษณ์เวลามา local market ที่ฟินแลนด์ก็จะเห็นสิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่เลยตุ๊กตา
ตุ๊กตาต้องเป็นตุ๊กตาหมา
กวางหมาป่าเอ่ย
ก็หนังแกะเอ้ยไม่ใช่หนังกวาง
อืม
หนังกวางเขากวางอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเรือ แล้วก็ด้านหน้าเราตรงนั้นนะคะ เป็นสระว่ายน้ำ คือเป็นสระว่ายน้ำที่ เป็นสระที่เป็นน้ำจากน้ำทะเลจริงๆตรงนี้ เดี๋ยวเรารอเช็คอินนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในฮอลล์ที่คนเงียบมาก
เป็นอาคาร
ใช่
เช็คอิน
ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเช็คอินนะคะ แสดงตั๋ว แสดงพาสปอร์ต แล้วก็เดี๋ยวเดินจากตรงนี้ไปขึ้นเรือ ซึ่งระยะทางก็ประมาณหนึ่งอยู่ ไป เราอยู่กันบนเรือแล้วทุกคน แล้วก็ตอนนี้กำลัง เดินทางหาห้องพัก ซึ่งห้องพักที่เนี่ยมีเป็นหมื่นห้องนะคะ เราได้ห้องหมายเลข 6826 น่าจะ อยู่แถวๆนี้แหละ
ไปไหม
6826 ฝั่งนู้น โอเค ไปเลยค่ะ ก็คือหาห้องพักกันนะคะ เราไม่มีเตียง
มีนี่ไงเตียง แต่เราก็ไม่มีโต๊ะไง เราก็ทำเตียง นี่คือโต๊ะของเรา อันนี้คือ วิวของเรา เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตอนนี้ ใช่ อันนี้คือห้อง และนี่ก็คือเตียงของเรา นี่เตียงจะมีทั้งหมด4เตียงด้วยกัน อันนี้
คือตอนที่เปิดประตูเข้าห้องมาชนหน้าต่างนะพอเดินเข้ามาก็ มาเลยค่ะ เอาห้องเท่านี้ นี่ห้องของเรานะคะ เข้ามาก็จะเป็นโซน แขวนเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ กระโปรงกระเป๋า แล้วก็เป็นแบบโซนเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็หันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียง 4 เตียงนะคะ ก็คือ 1 2 นะคะ 3 แล้วก็ 4 นะคะ แล้วพอเดินเข้ามาก็จะเป็น แบบว่าวิวติดทะเล seaside นะคะ เดี๋ยวตื่นเช้ามาพรุ่งนี้เราจะเห็นวิว Stockholm สวยนะ นี่ จะให้ดูว่าเตียงปูยังไง โอ้ย อ่ะ นี่แหละ เป็นเตียงเลย แล้วก็ ตัดมาฝั่งนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ก็ฝั่งนี้ห้องอาบน้ำ ที่อาบน้ำ น้ำอุ่นมี น้ำเย็นมีนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เราจะต้องไปสำรวจก่อนว่าใน ship มีอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวตอนคืนเราจะต้องเปลี่ยนชุดนะคะ มากินดินเนอร์ มารับประทาน มาแบบอ้าย โอ้ยสวย ตรงนี้แสงสวยอะ แสบตามาก
แสบตา แสบตามาก
แสบตามาก
ไม่ไหว แสบตามาก
ก็คือโอเคตรงนี้นะคะ เป็นโซนแบบว่า ดูวิวทะเลใดๆ feel ปล่อยใจ
แล้วตรงนั้นเป็นบาร์
แล้วก็มีบาร์นะคะ ชื่อว่า Sunday Bar อยู่ข้างหลังเรานะคะ นี่ feel แบบว่า อารมณ์แบบถ้าคนอกหักมา ก็มาคนเดียวได้ แล้วก็มายืนตรงนี้ แล้วก็ตั้งกล้องเองนะคะ แล้วก็แบบ
เหมือนเรา
feel แบบปล่อยใจอกหัก ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ถ้ามาเป็นคู่รักก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะ มีหลายโซนให้คู่รักแบบได้ enjoy ชีวิตกัน หรือมากับเพื่อน มากับครอบครัวก็ได้ เพราะว่ามีโซนเด็ก โซนแบบเล่นกงเล่นเกมได้หมดนะคะ
โซนพักผ่อนมีสปาซาวน่า
ใช่ มีทุกอย่าง
เรือค่ะทุกคน
ใช่ ก็คือนี่นะคะเป็นวิว เรือที่เราเห็นเป็นเรือที่ ส่งนักท่องเที่ยวนะคะ จากฝั่ง เฮลซิงกินะคะ ไปที่เกาะตรงเกาะฝั่งโน้นนะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าเกาะป้อมปราการสมัยก่อนนะ แล้วก็ทุกคนอยู่บนเรือเราจะ bye bye ไหมแม่พิมพ์ Hi guys อ้ายเขา bye bye เราด้วยแหละอ้าย เขา bye bye เราด้วย เขาคงคิดแล้วแหละว่า
เราคงสวยอ่ะ
ใครอ่ะ เพราะปกติคนฟินแลนด์เขาจะไม่มาแบบ
ไม่ใช่ คนฟิน
say hi say hi กันนะ
ตกลงเป็นคนจีนกับคนญี่ปุ่น คนมาเล
<laughs> แต่คน Asian หลังเราอ่ะ เราอัธยาศัยดีอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันบนชั้นสูงสุดของเรือนะคะ แล้วก็เห็น แบบว่าเขาเรียกอะไรพาโนรามาวิวมากๆเลยนะ แล้วก็แสงดีมากๆเลยนะคะ เรือยังไม่เดินนะคะ ตอนนี้มันก็เลยยังเป็นแบบวิวจากฝั่งเมืองของเฮลซิงกินะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเมืองจากเฮลซิงกิ ฉันรู้แล้ว ฉันจะต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วมาถ่ายรูปข้างบน ให้มันปัง
หมอกับตุ๊กตา อะไร ค่ะ
เรือออกเดินทางแล้วทุกคน แล้วก็ วิวคือสวยมาก สวยแบบ สวยมากนะคะ แล้วก็แดดดีมากข้างบน ลมก็กำลังพอดีเลยนะคะ เราจะเดินทาง1คืน แล้วเราก็จะไปถึง Stockholm พรุ่งนี้เช้าเวลา 10 นาฬิกาค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลมแรงมาก เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดนะคะ ไปรับประทานอาหารเย็นนะคะ แล้วก็ dance on the floor ใช่ไหมคะแม่พิมพ์
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นบุฟเฟ่ที่ฟรีเครื่องดื่มค่ะ
อ๋อใช่
ที่ฟรีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อันนี้ยังไม่เมา อันนี้ซ้อม
ซ้อมเมาไว้ก่อน
แล้วก็ไม่ได้เมา drink ด้วยนะ เมาเรือ
เมาเรืออ้วกแตกอ้วกแตก
เมาเรือค่ะ
ตกลงไม่มีเพลง ถ้าเริ่มจากจานที่คิดว่า
เราอยู่ในร้านอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์ทั้งหมดนะคะ ลายอาหารคือเยอะมาก แล้วแบบไม่รู้จะเริ่มตรงไหนอะ เริ่มตรงไหนแม่พิมพ์
อันนี้เป็นซีฟู้ด
โอเค คือเยอะมาก
มันเหมือนเป็นปลาดอง แล้วก็มีไข่ อันนี้เอาไปกินแก้เลี่ยนได้แบบ
ใช่
ก็จะแบบมีเดียม
อ๋อ อันนี้เนื้อสเต็กแบบมีเดียม โอเค เอาไปต่อไปต่อ อันนี้คือเอกลักษณ์ของสวีเดนฟินแลนด์สุดๆ meatball
อันนี้เหมือนกันแต่ว่าพี่ว่าพี่ไม่กิน
จริงๆพวกเนื้ออร่อยแต่เราไม่ทานเลย
ก็มีแซลมอนแบบนี้ แล้วไข่อยู่ข้างบนโอ้แบบแซลมอนแบบแน่นๆมาก
แซลมอนใช่ แซลมอนเขาให้แบบทุกลายเลยเนาะ
เออแบบแน่นๆมากอะแน่นมากแซลมอนอ่ะอุ้ยขอโทษค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยอาหารฟินแลนด์
อุ้ยดูสิกระทงน่ารักมากเลยอะ
โอ้ยความถั่วน่ารัก อันนี้คืออะไร โอ้ยเห็ด เห็ดค่ะ เห็ดคือของดีค่ะ
อะไร
เห็ดอันเนี้ย
อ๋อ
เห็ดอะไรไม่รู้ <gasps> จานเต็ม ตรงนี้เป็นโซนของหวาน ฉ่ำๆ ของหวานฉ่ำๆ มาการองฉ่ำนะคะ ช็อกโกแลต แล้วก็ตัดมาเป็นโซนอาหารสดนะคะ แซลมอนกุ้งใดๆ วิวจากห้องอาหารนะคะ วิวพระอาทิตย์ตก สวยมากเลย
Sorry มาแต่กี่โมงอ่ะ
อ๋อ7:12ค่ะ เราต้อง ไป8 โมง
อืม ไม่ใช่
ทุกคนเห็นเกาะเล็กๆไหมคะ มันจะเป็นเกาะหิน แล้วเขาก็แบบไปสร้างบ้าน summer house กันอยู่บนเกาะ แล้วดูเกาะเนี้ย น่ารักมากเลย เกาะเล็กมากเลยนะ แต่ว่า เขาก็แบบไปสร้างบ้าน สร้างซาวน่าเป็น summer house ของเขานะคะ น่ารักมาก
เนี่ย hotel and restaurant cafe and restaurant แล้วเอาเรือมาจอดตรงนี้อุ้ยไฮโซ
อ๋อ เลิศนะ
เออดูข้างบนสิเขียวเดินขึ้นไป มันของเก่ามากเลยนะดูแล้วค่ะมันมีประวัติศาสตร์ด้วย
อืม
ถ้าเราเป็นเจ้าของใช่ไหมเป็นของต้นตระกูลเรา ขึ้นมาหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยเออ เออ
โอ้ยสวยอ่ะ
ถ้าเป็นของต้นตระกูลเราเราก็จะเอามาทำคาเฟ่เป็นพิพิธภัณฑ์เลย